This has makings of team that can raise to glory. Bring light from the darkness. This team can be the heroes on the Wheaties box.
สวัสดีครับ รีวิว Thunderbolts ดอกจัน หรือว่า <laughs> สปอยนะครับ คลิปนี้บอกไว้ก่อนตรงนี้เลยขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้รีวิวแบบสปอยนะครับ เพราะว่าเราจะจัดจัดจัดเต็มกันเลยสำหรับคลิปนี้ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเนี่ย ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ จริงๆตั้งเตือนสปอยไว้ตั้งแต่ปกคลิปกับชื่อคลิปนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรอ่ะเผื่อบางคนไม่ได้อ่านนะ แล้วเอาตรงอ่ะ ตอนแรกผมตั้งใจจะเปิดคลิปโดยไม่พูดชื่อ Thunderbolts ด้วยซ้ำนะ ผมจะเรียกว่ารีวิว New Avengers เลย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ผุบผับโชกชางแบบนั้น หนังมันเพิ่งเข้าวันแรกเราเสี่ยงไปเผื่อว่า บางคนอาจจะไม่ได้อ่านปกคลิปกับชื่อคลิปที่ผมเตือนสปอยไว้อะเออมันอันตรายหน่อยเดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอเค แต่นี่ถือว่าเตือนไปแล้วนะ ก็เลยพูดได้นะครับ New Avenger โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตรงนั้น มาพูดถึงหนังเรื่องนี้ก่อนเลย หนังเรื่องเนี้ยผมพูดมาตลอด ตลอดที่มี teaser ปล่อยมาไม่ว่าจะกี่ตัวอย่างกี่ตัวอย่างปล่อยมาเนี่ย แล้วผมทำ reaction มันทุกตัวอย่างเลยนะ ผมพูดว่ามันเป็นหนังเรื่องที่ผมรอที่สุดในปีนี้ของ Marvel เลย Marvel ปีนี้ก็จะมีกัปตันอเมริกา Brave New World ใช่ไหมฉายไปแล้ว แล้วก็จะมีนี่แหละ Thunderbolts แล้วก็จะมี Fantastic Four ในเดือนกรกฎาคมก็อีกแค่สองเดือนนะ ซึ่งเนี่ยสามเรื่องนี้ใน Marvel Studio ปีนี้ผมตื่นเต้นกับ Thunderbolts เป็นพิเศษสุดๆ และผมผมชอบอ่ะ ผมชอบตั้งแต่ตัวอย่างตั้งแต่ทุกคลิปทุกการปล่อย ปล่อยอะไรออกมาก็ตามอ่ะที่ Official ปล่อยออกมา เท่าที่จะให้เราได้เห็นได้อ่ะ ผมรู้สึกได้ว่าแบบผมจะชอบอ่ะ แล้วพอมาดูหนังต้องบอกว่าไม่ผิดหวังเลย มันชอบจริงๆ แล้วไม่มีอะไรที่ ไม่มีอะไรที่ผิดหวังเลยจริงๆอ่ะ ต้องพูดอย่างนี้เลย มันจะมีหลายเรื่องนะ ที่เราอ่ะคาดหวังเอาไว้กับเรื่องนี้เราแบบเออตื่นเต้นกับมันอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเนี้ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยไม่ต้องไปพูดอ้อมค้อมอะไรไกล แค่ Marvel ด้วยกันเนี่ยกับอเมริกาแบบ New World ล่าสุดเนี่ย ผมหวังมากกว่านี้นะ ผมหวังว่าจะได้เห็นอะไรมากกว่านี้ แต่ว่ายอมรับว่ามันก็ยังมีผิดหวังอยู่บ้างนะ แม้ว่าโดยรวมผมผมจะชอบหนังนะ แล้วก็ให้คะแนนดีอยู่ในตอนที่รีวิวเรื่องนั้น แต่ว่าถามว่ามันสุดไหมมันไม่สุดอ่ะ มันจะมีสิ่งที่ผิดหวังอยู่ เล็กๆน้อยๆสิ่งที่แบบอยากได้เห็นอยากได้ดูอย่างเงี้ยหนังไม่มีให้ ต่างกับเรื่องนี้ Thunderbolts หวังอะไร ได้อย่างนั้นทุกอย่างเลย คือคาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรคาดหวังว่า บางทีแบบมันอาจจะไม่เป็นรูปธรรมนะเนอะปะอาจจะไม่ได้แบบว่ามีภาพออกมาชัดเจนว่าเราอยากต้องการอะไรกับหนังเรื่องนี้ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าบิวอารมณ์ตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันถึงจุดนี้แล้วเว้ย ตอนเนี้ย มันจะถึงอเวนเจอร์อยู่แล้วอะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง กระเตื้องเราขึ้นมาหน่อยให้อารมณ์เหมือนตอนที่เรารอ Infinity War รอ Endgame ช่วงยุคนั้นเลย เนี่ยผมรู้สึกกลับมาตื่นเต้นกับ Marvel เนี่ยมันสนุกมากความรู้สึกเนี้ยถ้าใคร ใครติดตามมาตั้งแต่ยุคก่อนอะคงเข้าใจสิ่งที่ผมพูดอะตอนนั้นเราลองนึกภาพดูทุกคนจำความรู้สึกได้ไหมว่าเราตื่นเต้นกับ Infinity War กับ Endgame ขนาดไหนอะ นั่นแหละผมบอกเลยว่ากับ Thunderbolts เนี่ย ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นและมัน เป็นเรื่องสุดท้ายก่อนที่จะไป Fantastic Four Fantastic Four นี่ปิดท้ายเลยนะแล้วเรื่องต่อไปมันคือ Avengers Doomsday แล้วอะดังนั้นคือ มันรู้สึกว่า ต้องมีอะไรมากกว่านี้หน่อย กัปตันอเมริกาเนี่ยหวังตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น พอมาเนี้ย มัน คืบหน้ากว่าเยอะ ก้าวกระโดดเข้ามาสู่การปูทางโดยตรงเลยอะ คือเอาง่ายๆคือมันหวังประมาณไหนมันได้เห็นประมาณนั้น จริงๆ อันนั้นคือเรื่องความคาดหวัง ส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ย เนื้อเรื่องแม่งโคตรดีอะ แล้วแก่นของเรื่องอะไรของมันเป็น หนังฮีโร่ที่ เล่นกับเรื่องจิตใจสุขภาพจิตอะ ซึ่งปมดราม่าทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วบทของทุกคนก็ แต่ละคนมันมี มีความที่แบบ สุขภาพจิตไม่ดีอ่ะกันทุกคนน่ะแต่ว่าบักกี้เนี่ย เรารู้อยู่แล้วเรารู้จักบักกี้มากกว่าใครเลยเอาจริงๆในเนี้ยบักกี้เป็นตัว เป็นตัวเป็นหน้าเป็นตาเลยด้วยซ้ำอ่ะถ้าพูดถ้าพูดถึงก่อนที่เราจะมาดูหนังเรื่องนี้นะแต่บักกี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ไปแตะดราม่าพวกนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปให้เราเห็นของบักกี้อ่ะเพราะเราเพราะเรารู้รู้อยู่แล้วเราเห็นของบักกี้มามากแล้วเขาเลยรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรกับบักกี้มากกว่านี้แล้วและแถมตัวบักกี้อ่ะสามารถ move on สามารถเออก้าวก้าวข้ามก้าวผ่านจุดนั้นมาได้แล้วและเป็นคนที่เอ่อกลับเป็นคนที่เรียกว่าไงอ่ะรวบรวมสติ ทุกคนน่ะเหมาะสมกับเป็นผู้นำทีมอ่ะอ่ะพูดง่ายๆว่าเก่าแล้วดีกว่านะเจออะไรมาเยอะมากกว่าใครแล้วของ เอ่อตัวเซนที่นี่แหละบ๊อบ อันนี้พูดถึงบทแม่งดีมาก คือผมบอกเลยนะ ก่อนดูหนังเนี่ยผมก็อยากจะดูแต่พวกเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากเลยนะไอ้เรื่องความคาดหวังเรื่องอะไรมันส่วนหนึ่งแต่ว่าผมต้องการดูตัวละครพวกเนี้ย ต้องการดูแก๊ง Thunderbolts ทั้งทีมอะทุกคนเนี่ยอยากดูมากๆแค่ได้ดูอะแต่กับไอ้ตัวบ๊อบหรือว่าเซนที่อะมันเป็นตัวละครใหม่เราไม่เคยรู้จักดังนั้นอะผมไม่ได้คิดอะไรกับมันมากเลยแต่พอดูอะ ชอบอะ ตัวละครใหม่ที่สร้างออกมาแล้วเราชอบได้ทันทีเลยอะและแม้แต่คนอื่นก็ตามเรารู้จักทุกคนมาอยู่แล้วเคยเห็นหน้าเห็นตามมาอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งทุกคน มีบักกี้นี่แหละที่เก่าแก่สุดเห็นเห็นมากสุดแล้ว อ่ะแต่คนอื่นเนี่ยอย่างน้อยก็จะเห็นเรื่องสองเรื่องที่โผล่มาอย่างบางคนนี่มีแค่ในซีรีส์ซ้ำอย่างไอ้จอห์นวอลเกอร์เนี่ยโผล่มาในซีรีส์เรื่องเดียวเลยซีรีส์ Falcon and Winter Soldier ใช่ไหม Ghost นี่ก็นานมากนะ Ghost หายไปตั้งแต่ Ant-Man and the Wasp ภาคสองอะก่อน Endgame อีกอะ Ghost เนี่ย หลายคนก็คือลืมไปแล้วอะแต่ยังไงก็คือรู้จักแล้วแต่พอมาดูเรื่องเนี้ยสามารถทำให้เราชื่นชอบทุกคนเข้าไปอีกอะ และแล้วพอมาเข้ากันอะมารวมกันมันยิ่งยิ่งชอบอะ อย่าง Ghost ใน Ant-Man อย่างเงี้ย ทุกคนก็คงไม่ได้แบบมีความประทับใจอะไรหรือว่ารู้สึกชอบตัวละครนี้เนี่ยหลายคนลืมไปด้วยซ้ำใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าแบบพอดูเนี้ยหลายคนน่าจะชอบ Ghost ขึ้นรวมถึงผมเนี่ย ผมโคตรชอบ Ghost เลยอะ เรื่องนี้อะเผลอๆนะผมว่า อาจจะเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ได้อะ Ghost ถ้าเป็นตัวละครโปรดในเรื่องนี้อะนะ อ่ะแล้วจอห์นวอลเกอร์ ผมมาในซีรีส์ อันนั้นเป็นไงเกลียดด้วยซ้ำใช่ไหมอ่า แต่มาอันนี้ เราเริ่มชอบ เริ่มชอบแบบ แต่ก็ไม่ได้ชอบแบบ เออ ชอบในทางดีขนาดนั้นอะเข้าใจปะมันเป็นการชอบแบบ ชอบแต่ก็ มันมันอะเออมันมันมันไส้มึงอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคือโอ้โหพูดถึงไอ้จอห์นวอลเกอร์นี่คือ แม่งยังโดนแกงไม่หยุดเลยและที่โคตรปั่นไปกว่านั้นคือ ไอ้โล่เนี่ยโล่ที่มันโดนเซนที่งอไว้เนี่ย ขนาดผ่านไปเป็นปีเนี่ยในท้ายเครดิตใช่ไหมพูดถึงตอนนั้นเลยกันนะ มันก็ยังใช้อันเดิมอ่ะคือโคตรแกงตัวเองชิบหายไอ้นี่คือเอามาฮาจัดๆอะ Red Guardian Red Guardian อันนี้ก็คงเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วบทก็แบบเหมือนเดิมแหละก็เป็นตลกเป็นตัวเอาโจ๊กเอาฮาอยู่แล้วแต่ ใน Black Widow เนี่ยอันนั้น โอ้โหมันดันฉายช่วงโควิดอะไรเงี้ยหลายคนไม่รู้ว่าจะมีใครได้ดูเยอะหรือเปล่านะในเรื่อง Black Widow เนี่ยที่ Red Guardian โผล่มานะแล้วก็เยน่าก็โอเคอาจจะดังดังขึ้นมาหน่อยนะจากนับบรรดาทั้งหมดพวกนี้ไม่นับบักกี้อ่ะบักกี้นี่แน่นอนอยู่แล้วทุกคนรู้จัก แต่ว่าเยน่าก็ปรากฏตัวครั้งแรกเรื่อง Black Widow เนาะแล้วก็มาในซีรีส์ Hawkeye แค่นั้นเองก็ยังไม่ได้แบบ เออมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรขนาดนั้นนะถ้าใครที่ไม่แฟน Marvel แต่ว่า ผมว่าเรื่องนี้อาจทำให้หลายคน เอ่อมีชื่อเยน่าขึ้นมา ในหัวมากขึ้นในจักรวาล Marvel เพราะว่าเรื่องนี้ เยน่ากลับเป็นตัวเอกตัวนำของเรื่องเลยก็คือเรียกว่าเป็นตัวเอกของเรื่องนั่นแหละเยน่าส่วน Taskmaster <laughs> ก็ตามนั้นอะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ทุกๆคนคิดกัน แต่แต่แต่คือ ไม่คิดอะว่ามันจะเป็นแบบนี้มัน มันเป็นอย่างที่ทุกคนคิดในในระดับหนึ่งแต่ว่าคิดไม่ถูกกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ คือคงมันก็เซอร์ไพรส์อยู่อยู่อีกระดับหนึ่ง คือไม่คิดว่าเอางี้เลยอะจะถึงขั้นนี้เลยอะนึกว่าแม่งจะต้องแบบเข้าใจปะทุกคนคิดว่ามันตายอยู่แล้วแต่ต้องคิดว่าตายเท่ๆตายแบบเสียสละให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย และแม้กระทั่งสถานที่ที่ตายทุกคนเดาถูกเลย ว่ามันตายนั่นแหละในห้องนั่นแหละห้องฉากแรกที่พวกมันมาเจอกัน สามสี่ คนนั่นน่ะเพราะในอันนี้ตัวอย่างมีอยู่แล้วแล้วทุกคนเดาว่า มันน่าจะตายในฉากนี้แล้วซึ่งจริงแต่อาจจะคิดว่า อันนี้ตัวอย่างก็มีนะ คือเราเราเห็นตัวอย่างอยู่แล้วแหละเราไม่ต้องไปดูหนังเราก็รู้ว่าว่าไอ้ที่ทุกคนมาเนี่ยมันถูกหลอกมาแล้วก็มีเปิดไฟจะแบบระเบิดห้องนี้ทิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมว่าหลายคนอะเดาว่าอันเนี้ยที่ทุกคนหนีมาได้เพราะว่า Taskmaster สละ ที่ไหนได้แม่ง คือโอ้โหแม่ง dark นะเว้ยเนี่ย <laughs> พอพูดถึงอะโดน Ghost เป่าสมอง <laughs> โอ้โห อนาถเกิน แล้วโหน่าสงสารนะใน Black Widow นี่โหมาบทซะดีเลยอะถูกควบคุมน่าสงสาร เป็นคนแบบ เออชีวิตน่าสงสารชีวิตบัดซบเหมือนกันนะแล้ว Ghost เป่าหัวไปแล้ว Ghost ก็ คือไม่ค่อยมีใครพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นะ มีแค่ครั้งเดียวที่มามาพูดกันอีกรอบนึงเยน่า Ghost คุยกันนะเนาะแต่เยน่า โหถามว่าถามว่าดูเสียใจไหม คือไม่เสียใจแบบขนาดนั้นนะไม่ไปแบบว่าโอ้โหเฮอะไรอาวรแต่ว่า เออจากสีหน้าจากอะไรก็ดูช็อกอยู่นะตอนที่แบบเออ Ghost ปั้ง เข้ากระบาล Taskmaster ไปแบบเยน่าตกใจนะตกคือตกใจแต่ว่า เอออาจจะไม่ได้ไปฟูฟาร์มร้องไห้อะไรมากหรอกแต่ก็แบบ แบบปงอะเนาะแบบเข้าใจวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเยน่าก็ดูอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดไปถือโทษโกรธอะไร โกรธโกรธเฉยเลย คือจะพูดว่าโกรธ Ghost มันดันไปผสมกัน <laughs> คือก็ไม่ได้แบบโกรธ Ghost อะไรขนาดนั้นนะก็นั่นแหละก็มีมาพูดถึงกันหน่อยฉากหนึ่งเออแล้วก็ผมว่ามันเป็นหนัง Marvel ที่ค่อนข้าง dark เป็นพิเศษนะ เออปกติเนี่ย Marvel มันจะไม่ได้มีด้านอะไร dark อย่างนี้แต่ว่ามันเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องปัญหาด้านจิตใจนะความคิดจิตใจสุขภาพจิต ซึ่งไม่โอ้โหหนังแม่งตรงจังหวะชิบหายโดนเส้นมาก ผมคิดว่าแม่งคือหนังมันบังเอิญมาเหมาะกับผมในช่วงนี้พอดีอะ ที่แก่นสำคัญของหนังมันเป็นเรื่องสภาพจิตใจอะเนาะ แล้วคือไม่คิดว่าเขาจะลึกขนาดเนี้ยลึกถึงขั้นแบบ ไอการที่บ๊อบอะตอนที่เข้าไปในแบบที่แบบโดนลบโดนอะไรกันแล้วใช่ไหมไอ้บ๊อบแบบต่อยเงาตัวเองต่อยไอตัว The Void ด้านมืดตัวเองเงี้ย ทำทำร้ายทำร้ายตัวเองไปอย่างเงี้ย คือเขาจะสื่อแบบมันสื่อเป็นการทำร้ายตัวเองนะคือมันสื่อเป็นการทำร้ายตัวเองอะ แล้วแบบที่พวกบักกี้พวกทุกคนไปแบบเนี่ยบักกี้บอกแบบนี้ไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบไปดึงไป ไปกอดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งแบบ เฮ้ยแบบหนังฮีโร่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะคือมันเป็นการทำร้ายตัวเอง แล้วพวกนี้ก็เข้าไปแบบเคียงข้างกับบ๊อบอ่ะมันสื่อถึงการเปรียบเหมือนการทำร้ายตัวเองการฆ่าตัวตายในเรื่องจริงในสิ่งที่แบบเออบนโลกนี้มันมีตามที่เราได้ยินกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอ่ะ คือดีมากจริงๆถึงได้บอกไงว่ามันสมหวังทุกอย่างแถมเกินหวังด้วยเพราะว่าบางอย่างก็ไม่คิดอะว่าจะได้ มาขนาดนี้กับหนังเรื่องนี้ แม่งแม่งโคตรสุดอะคือผมสัมผัสได้แล้วนะตั้งแต่ในตัวอย่างอะ ว่าทีมเนี้ยมันแน่นแฟ้งอะมันจะดูกลมกลืนกลมเกลียวกันขนาดไหน มากกว่า Avenger Avenger อ่ะรุ่นเก่าเนี่ย แต่ละคนอะตึงๆนั่นนะเห็นไหม อะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนก็แบบเหมือนมีที่ไปของตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะมีบางคนเท่านั้นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอย่างเงี้ยมันเหมือน มันไม่ได้ดูรักกันขนาดนั้นนะนึกออกไหม ทุกคนน่าจะเข้าใจอะคือ Avenger มันดูเป็นงานมันทุกคนเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน แบบมันเป็นภารกิจเป็น เป็นสิ่งที่ต้องทำในตอนเนี้ยต้องร่วมมือกันณตอนนี้อย่างเงี้ย แล้วก็จบแล้วทุกคนก็แยกย้ายมันเป็นอย่างนั้นเสมอทุกภาคต่างกับ Guardian of the Galaxy ผมเห็นในตัวอย่างผมเห็นทีมเนี้ยเป็น Guardian of the Galaxy ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่รู้ผมเคยพูดหรือเปล่าในคลิปอะนะแต่แม่งนึกถึง Guardian อะคือไม่นึกถึง Avenger อะ เห็นทีมเนี้ย Thunderbolt อะ Guardian มันเป็นครอบครัวถูกไหมล่ะ นั่นแหละ เหมือนเลยแล้วก็ สุดท้ายทีมนี้มันก็กลายเป็น Avenger ด้วยนะเป็น Avenger จริงๆแล้วก็คงเป็น Avenger ที่แน่นแฟ้งกว่าเดิมอะกว่าทีมเก่าเราเคยเห็น Avenger มันมาแบบรวมพลังกันแบบคือคือมันรวมพลังกันในที่นี้ไม่ใช่แบบ รวมไอ้รวมพลังแบบ เออรวมกันต่อสู้มายืนกันเท่ๆยืนล้อมอย่างภาคแรกนะมันยืนเรียงนะโอ้โหนั้นมันสุดๆอยู่แล้วอันนั้น คลาสสิกแต่ผมพูดถึงในด้านของความสัมพันธ์ ของความแบบที่มันทำให้เป็นฉากประทับใจความซึ้งแบบเนี้ยเคยไหมที่แบบแบบยกหินยกหินอันเดียวกันทุกคนทั้งทีมอย่างเงี้ยเคยไหมอเวนเจอร์รุ่นแรกเคยไหม หรือแบบที่มากอดกันเนี่ยมากอดกับเซนที่มาดึงกอดไปแบบแสดงความรักให้กันเนี่ย เคยไหมอเวนเจอร์เก่าไม่มี ดังนั้นมันมันจะเป็นให้อารมณ์คนละแบบเลยอ่ะไม่ได้บอกว่า ชอบ อะไรมากกว่ากันหรือว่า แบบไหนดีกว่าแบบไหนนะมันคนละแบบกันคือไม่เปรียบเทียบกันอยู่แล้วแต่แค่ แค่ยกตัวอย่างมาโอ้มันแบบ มันเป็นความแตกต่างที่มันก็ให้ ให้เรารู้สึกชอบรู้สึกรักไปได้ในในอีกแง่หนึ่งอะ ในความแตกต่างนี้โอเคก็คงประมาณนี้ไม่มีอะไรมากแล้วเอ่อฉากแอคชั่นแล้วกันแอคชั่นฉากบู๊ คือชอบตรงที่อันนี้ด้วยไม่มีความกักมาเวลที่ผ่านมาตลอดอะเราเห็นทอ วันด้ากับปันมาเวลอะไรแบบพวกเทพๆพลังโหดๆพลังโกงๆกันเยอะแยะเนี่ย ถามจริงเถอะว่า มันได้โชว์ขนาดไหน ใน comic นี่มันโคตรโหดแล้วก็ สเกลพลังระดับพลังเนี้ยอาจจะในหนังก็ตามเรารู้ แต่เราแค่รู้ แต่ถามว่ามันเคยได้โชว์แบบเต็มประสิทธิภาพอะไรขนาดนั้นไหมมันมันดูไม่อ่ะ อย่างมากก็โชว์เท่อะ คือเท่นะอลังการนะอะไรเงี้ยอย่างทอน Infinity War อย่างเงี้ย ที่มาเปิดสะพานไบฟอสมาพร้อม Stormbreaker แล้วบึ้มกองทัพธานอสลงมามาพร้อมกับ Rocket กับ Groot อะไรเงี้ยอันนั้นมันโหแม่งซีนขนลุกในตำนานอยู่แล้วแต่ถามว่าความความน่าเกรงขามความน่าสะพรึงในความเก่งของ ของเนี้ยของเหล่าผู้มีพลังวิเศษเทพๆเหล่าเนี้ย อันนี้มันโชว์แบบชัดเจนอะเซนที่เนี่ยบ๊อบเนี่ยตอนเป็นเซนที่ที่อัดทีม Thunderbolts แหลกหมดความนิ่งความไม่เจ็บทอมันเจ็บนะ <laughs> ทอมันโดนทำอะไรมันก็เจ็บมันจะแก่งแค่ไหนมันแต่มันมีความเจ็บกับมันมาเวลก็เจ็บได้วันด้าก็เจ็บได้แต่วันด้ามันเออสายเวเวทเนาะไม่เกี่ยวฮะ กับอ่ะแข็งแกร่งทางกายภาพไปกันนะอ่ะกับปันมาเวลทอเนี่ยเจ็บ เจ็บปวดได้เจ็บปวดเป็นเนี่ยแต่ไอเซนที่นิ่งนิ่งจัด เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยมันคือซูเปอร์แมนแหละอ่ะซูเปอร์แมนของมาเวลอ่ะซึ่งก็ต้องรอดูนะว่าบทของเซนที่จะมียังไงบ้างใน Avengers Doomsday นะ เพราะว่าผมแม่งโหดมากๆผมว่าตอนนี้ เออตอนนี้นะถ้ายังไม่นับผมไม่รู้นะว่า Doctor Doom มัน มีพลังโหดมากขนาดไหนแต่เรานับแค่ปัจจุบันนี้ตัวละครตัวที่ผมมาผมว่า ผมว่าเซนที่น่าจะเป็นตัวละครที่โหดที่สุดในมาเวลแล้วแหละนะตอนเนี้ยธานอสแม่งก็ยังเลือดออกได้เหรอวะนะ <laughs> เพราะงั้นมาดูกันว่าเซนที่เนี่ย จะสำคัญขนาดไหนใน Doomsday นะ เพราะว่ามีรายชื่อนักแสดงด้วยคนเนี้ยคือ Thunderbolts มาทั้งทีมอะ โอเคให้คะแนนกันเลยไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะว่าตัวเองจะให้ขนาดนี้ สิบเต็มสิบ จริงๆ ถึงได้บอกว่าเกินคาดมาก ไม่ว่าผมผมรู้รู้นะว่าผมจะชอบแต่ผมไม่คิดผมจะชอบมันขนาดนี้อ่ะ ผมหวังแล้วก่อนดูอ่ะโอ้ผมชอบมันแน่ผมชอบแต่ก่อนดูแล้ว พอดูมาจริงแม่งไปเกินคาดอ่ะ บอกเลยว่านี่เป็นหนัง Marvel ที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่จบ Endgame อ่ะบางคนอาจจะบอก โอ้โหไหนว่าพูดอย่างนี้ทุกครั้ง มีเรื่องอะไรใหม่ๆมาก็บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ชอบที่สุดในหลังจบ Endgame จบเกม คือไม่จริงๆอันนี้คือความจริงเลยครับคือถ้าเรื่องไหนมันไม่ได้ชอบที่สุดอ่ะคือมันเปรียบเทียบเท่าจำนวนที่มีอยู่ไงก็ตอนนั้นน่ะเรื่องนี้มันจะไม่ฉายอ่ะถูกป่ะแบบอย่าง Guardians of Galaxy สามเนี่ยตอนนั้นผมก็บอกว่าผมชอบที่สุดแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีเรื่องนี้อ่ะแต่เราจะให้บอกว่าเรื่องนี้ชอบที่สุดได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นน่ะพอมันมีเรื่องใหม่มาเรื่องใหม่มันโดนเส้นโดนใจกว่า มันก็ต้องชอบกว่าเป็นพิเศษอยู่แล้วนะแต่ก็นั่นแหละ Guardians ภาคสามอ่ะยังคือยังเป็นที่สุด ของที่สุดตั้งแต่จบ Endgame จนมาเจอเรื่องนี้แหละ มาเจอเรื่องนี้ทีเดียว ผมให้แซง Guardians สามแล้ว ผมให้คะแนนหนังสิบเต็มสิบเมื่อไหร่ มีใครจำกันได้มั้ง Avatar The Way of Water สามปีที่แล้วนู่น ปกติผมให้มากสุดใน เก้าจุดห้า ผมก็คิดผมจะให้เรื่องนี้ เก้าจุดห้า ไปมาผมตัดสินใจ สิบเต็มสิบไปเลย มี end credit สองตัวนะครับ แต่ตัวแรกไม่ได้อะไรหรอกออกมาหา ตัวที่สองนี่ นั่นแหละ Fantastic Four ย้าย Fantastic Four ลงมา แล้วก็มีเป็นฐานเป็นตึก Avenger กันแล้วนะ เรียบร้อยเลย ทีม Avenger ทีมใหม่เนี่ย โคตรตื่นเต้น นี่เห็น end credit นี่ยิ่งตื่นเต้น นี่แหละ end credit ที่หวัง end credit ของกัปตันอเมริกา Brave New World นั้น เป็นแค่คำพูดลอยๆ เป็นแค่อะไรคือเออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคืบหน้า อันนี้สิคืบหน้ากว่าเยอะ นั่นแหละ end credit ก็ฉากที่ผมพูดไปตอนนั้นแหละนะ เรื่องของโล่จอห์นวอลเกอร์ที่กลายเป็นหนมเบื้อง <laughs> แล้วเอามาตั้งเป็นอเวนเจอร์กันแบบเนี้ย ผมผมคิดเลยรู้ไหมตอนที่ดูหนังอยู่อ่ะ ผมคิดเล่นๆมาในหัวนะตอนนั้นเลยอ่ะ พอเนี่ยไอ้เจ๊วาวเนี่ยวาเลนติน่ามาประกาศว่าตั้งเป็นอเวนเจอร์เลย ผมคิดอยู่ว่าถ้าแซมแซมมันดูข่าวอยู่อ่ะ คือตอนเนี้ยอเวนเจอร์มันดูปูไปทางนั้นไม่ใช่หรอ ว่าแบบแซมมันจะรวบรวมอย่างเงี้ย แล้วมามาตั้งทีมนี้เป็นอเวนเจอร์ ผมก็งงอยู่นะ เออ ผมก็คิดเลยว่า แซมมันดูข่าวอยู่มันก็คงแบบเอ้า แซมคงเอาอ่ะ จริงๆ <laughs> ซึ่งผมกำลังสงสัยตอนระหว่างรอ end credit สุดท้าย end credit มันก็มาคุยเรื่องนี้กันแล้วนะ เออ ก็ไม่รู้จะเอาไงเหมือนกัน คือแม้กระทั่งในหนังอ่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่าเอาไงอ่ะ ใครจะมันจะเป็นอเวนเจอร์กันแน่ อะไรอย่างเงี้ย แต่แซมมันก็ยังไม่มีใครป่ะ มันยังไม่ได้รวบรวมใครเลยอ่ะ อันนี้ทีมนี้มาครบเซตขนาดนี้แล้ว ก็ให้เขาไปเถอะเนาะแซม มึงอะมารวมกับเขาเถอะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เลย น่าจะหมดแล้วนะ พูดทุกอย่างจากใจไปหมดแล้ว เท่าที่คิดได้ จริงๆก็อาจจะมีรายละเอียดเกร็ดเล็กๆน้อยๆอีกหลายอย่างแหละ แต่ว่าตอนนี้มันคิดได้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปด้วยนะครับ เพราะงั้นก็ขอประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าเชื่อว่าแค่นี้คงยาวมากแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมบอกแล้วผมจัดเต็มเลยกับเรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่สุดๆเลยอะที่ผมรอสุดๆสุดๆสุดๆจริงๆนะครับ ไม่ได้ดู IMAX เสียดายเลยไม่มีโปสเตอร์เลยวันเนี้ย <laughs> ปกติต้องมีโปสเตอร์มาอวดนะ แต่ไม่เป็นไรมีนี่ถังป๊อปคอร์นมาแทนนะครับ มันมีสองแบบนะมันมีแบบที่เป็นหมวกของ Red Guardian ด้วย แต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะเป็นลาย Red Guardian คนเดียว ซึ่งลายเนี้ยสวยกว่า มันสวยกว่า แต่มันไม่มีอะไรแค่นั้นนะอันนั้นมันมีหมวกด้วย เออ มันก็เท่ดีแบบหนึ่งนะครับ ไม่มีโปสเตอร์ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะได้แน่โปสเตอร์อ่ะ เดี๋ยวจะไปจัด IMAX อีกรอบ ยังไงเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องดู IMAX แต่นี่ดูโรงธรรมดามานะ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน รอติดตามคลิปหน้า ไม่รู้ว่าจะมารีวิวหนังเรื่องอะไรเลยคราวหน้าจำไม่ได้ละเดือนนี้มันจะมีอะไรเข้าอีกบ้างนะ ก็รอติดตามกันแล้วกัน โอเคถึงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ